สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมอีโกะคาสกิคนเดิมคนนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีนัดนะครับในวันอาทิตย์ช่วงเวลาหกโมงเย็นนี้นะครับ ก็เป็นศึกดวลเขตไร้ที่สิ้นสุดนะครับในรอบ สามสิบหก ในรอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายนะครับนี้และหนึ่งในนั้นนะครับมีตัวเต็งนั่นก็คือ คุณกายหงิดนะครับอยู่ไหนวะ <laughs> คุณกายหงิดนะครับที่เป็นม้ามืดอันดับหนึ่งในเซิร์ฟนะครับและคนต่อไปนั่นก็คือคุณ คุระนะครับผมในเซิร์ฟหนึ่ง สอง สามนั่นเองครับสองคนนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นคนที่โหดอันดับต้นๆของ รอบนี้กันเลยทีเดียวนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะไปชมนะครับผมก็ได้มีข่าวนะครับจากเซิร์ฟจีนมานะครับก็จะเป็นตัวละครใหม่นะครับอย่างคิงนะครับที่เป็นร่าง Awake นั่นเองแล้วผมก็คิดว่านะครับน่าจะเป็น ร่างที่อยู่ในภารกิจเนื้อเรื่องนะครับนี่ก็คือคิงนั่นเองนี่ตอนนี้นะฮะที่เป็น <laughs> King Engine หนีแบบหางจุกตูดนะ <laughs> น่าจะเป็นคิงร่างนี้นะครับ <laughs> ร่างหางจุกตูดนั่นเองผมคิดว่าน่าจะเข้ามาเป็นร่าง Awake นะครับจากขั้นแรกเนาะโอเค คราวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูนะครับในศึกรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายนะเออคราวนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าใครจะได้เป็นแชมป์ในสุดยอดในรอบชิงชนะเลิศนั่นเองครับผม ตอนนี้นะครับ ศึกชิงนะฮะก็มาอยู่ในรอบแรกนะฮะสิบหกทีมกลุ่มที่สองนะครับนั่นก็คือคุณกายหงิดนะครับเจอกับคุณเวฟนะครับนี่ผมก็โหวตไปแล้วนะครับสำหรับคุณกายหงิดตอนนี้นะครับผลจะรู้แพ้รู้ชนะในอีกสองนาทีข้างหน้านั่นเองในประวัตินะครับในการเชียร์เราก็จะสามารถเชียร์ได้นะครับว่าใครจะชนะนั่นเองตอนนี้นะฮะเราก็เหมือนกับว่าเขาจะสุ่มขึ้นมาให้นะครับว่าเราสามารถเชียร์กลุ่มไหนได้ นี่ฮะของผมก็ออกมาเป็นของคุณกายหงิดนะครับสู้กับคุณเวฟนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะรู้แน่นอนครับในอีกสองนาที และก่อนนะครับที่เราจะรู้ผลแพ้ชนะเดี๋ยวเราไปดู line up ของพี่กายหงิดตอนนี้นะครับพี่กายหงิดได้เอาทัศมกีออกนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นเจ้านกฟีนิกซ์แมนลงแทงนะครับถ้าอย่างนี้นะฮะมีสิทธิ์ชนะเป็นอย่างมากนะครับโอ้แล้วก็ให้ตัวอย่างเกโรเกโรนะครับอยู่ด้านหลังเพื่อเปิดนะครับลดเกจเลือดของอีกฝ่ายแล้วก็ปิดฉากด้วย เจ้าตัวอย่างเจนอสนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะโอเคคราวนี้เหลืออีกยี่สิบสองวินะครับเราจะได้รู้ผลแพ้ชนะนะโอ้โห rate อัตราสนับสนุนนะครับแปดสิบ แปดสิบเก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โห คนโหวตพี่กายหงิดอย่างเยอะแน่นอนฮะผมคิดว่าน่าจะชนะได้ไม่ยากนะครับตอนนี้นะฮะเราก็เหลืออีกห้า สี่ สาม สอง หนึ่งรู้ผลแพ้ชนะแล้วครับนี่เราไปดูนะฮะใครจะเป็นผู้ชนะสำหรับคุณกายหงิดนะครับโอ้โห ไม่ได้เปิดก่อนนะคุณเวฟได้เปิดก่อนครับผมคราวนี้นะครับคุณเวฟจากด้านขวานะฮะเปิดเกมก่อนนะครับหน้ากากหวานครับ ร้องลำทำเพลงมาหนึ่งทีปาดไปปาดไปหนึ่งครั้งคราวนี้นะครับก็ตามด้วยหน้ากากหวานของพี่กายเงี้ยที่ค่อนข้างเร็วครับคราวนี้ก็ปาดคืนปาดคืนอือแล้วก็ตามด้วยเกียโลเกียโลครับ หลุมศพซ้ายเข้าไปสามล้านเจ็ดครับแล้วก็ตามด้วยยุงแดงไล่โจมตีไปหนึ่งครั้งตามด้วย เจนอสครับ ultimate skill ยิงเข้าไปโอ้โหเข้าไปสี่สิบห้าล้านยังยืนอยู่ได้นะครับโอ้โหไล่โจมตีจากยุงแดงไปหนึ่งครั้งคราวนี้นะฮะอีกฝ่ายนะครับลาเซนโซโคยจากเจนอสสวนกลับคืนมาสามสิบหกล้านถือว่าแรงอยู่ครับยุงแดงไล่โจมตีครับยุงแดงห้าดาวม่วงตามด้วยยุงแดงของพี่กายงินครับไม่ใช่ของคุณเวทครับปาดเข้ามาหนึ่งทีเจ็ดล้านหกแสนโอ้โหเจนอสยังยืนอยู่ได้และก้อนหงลูกไฟครับขั้นสุดยอดสวนกลับคืนไปหนึ่งทีสามล้านหกถือว่าเบาอยู่ไล่โจมตีจากยุงแดงเข้าไปสี่ล้านแปดครับตามด้วยนกฟีนิกซ์ครับอันเชิญเข้าไปใส่แถวหลังสี่ล้านสามถือว่าแรงแล้วก็ตามด้วยโอ้ไม่มียุงแดงครับยุงแดงตายไปแล้วหมาพ่อบ้านแมนสวนกลับคืนไปสิบล้านใส่แถวหน้าตามด้วยยุงแดงไล่โจมตียังติดไม่ย่อท้ออยู่คราวนี้นะครับก็ตบเข้าไปธรรมดาว่าไม่มีลูกไฟแล้วคราวนี้ครับ skill ลุงก็ได้เปิดมาหนึ่งครั้งแล้วก็ตามด้วย หน้ากากหวานครับ และก็คิวบิกพังทลายไปหนึ่งทีเจน้อยครับของพี่กายงีดลาเชนโชระโคยยิงเข้าไปบัมโอ้โหสิบหกล้านสองตัวคราวนี้ยังยืนอยู่ได้ครับแล้วก็นกฟีนิกซ์ครับ ultimate skill เลิศ ulti ใส่เข้าไปใส่หมาพ่อบ้านแมนหนึ่งล้านสี่แสนยุงแดงไม่มีไล่โจมตีเพราะยุงแดงตายแล้วแล้วก็ตามด้วยเจนอของคุณเวครับ ultimate skill สวนกลับคืนไปปั๊มยี่สิบสี่ล้านแรงจัดโอ้โหยี่สิบสี่ล้านหรือสองล้านสี่ว่ามองไม่ทันคราวนี้สวนกลับคืนมาหนึ่งทีครับสี่ล้านสี่จากนกฟีนิกซ์และก็ตามด้วยครับ ultimate skill ใส่หมาพ่อบ้านแมนและนกฟีนิกซ์เข้าไปเจ็ดล้านห้านกฟีนิกซ์ตาย ตามด้วยเปิดนะฮะจาก ultimate skill หน้ากากหวานตัดเลือดตัดเลือดเข้าไปสองครั้งคิวบิกพันอะไรขับไปอีกหนึ่งทีแปดแสนสี่เจนอสครับและเชนโตโคยปืนยิง ultimate skill โอ้โหห้าล้านลงเป็นที่เรียบร้อยครับชนะอย่างค่อนข้างง่ายนะฮะโอ้โห คราวนี้นะครับเราก็ได้รู้ผลแพ้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหสนุกสนานนะครับคราวนี้เราก็จะไปดูนะฮะว่าคุณกายหงิดจะเจอใครในรอบแปดทีมสุดท้ายนั่นเองคราวนี้นะครับศึกรอบต่อไปของคุณกายหงิดนะครับก็เจอคุณคนจีนนะฮะเซิร์ฟเก้าพลังสี่สิบล้านนั่นเองในกิลอบป้ายนะครับกับเจออันดับหนึ่งอย่างพี่กายนะฮะคุณ กายกิวหงิดนั่นเองครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะได้รู้นะฮะอีกห้านาทีนะปลดล็อกทีมปลดล็อกทีมตอนนี้นะครับเราจัดทีมกันอย่างเรียบร้อยนะครับคราวนี้อีกหนึ่งนาทีครับเราจะได้รู้แล้วนะครับว่าใครจะได้ขึ้นไปอยู่รอบสี่ทีมสุดท้ายนะหรือว่าแปดคนสุดท้ายนั่นเอง นับถอยหลังครับ สาม สอง หนึ่ง เข้าไปดูกันครับผมสำหรับการชมคนต่อสู้นะฮะพี่กายหงิดอยู่ฝั่งสีแดงนะครับ แล้วก็ฝั่งสีฟ้านะครับเป็นคุณเซิร์ฟจีนนะฮะโอ้ยเซิร์ฟจีนให้เปิดก่อนครับของคุณคนจีนนะ คราวนี้ครับเปิด ultimate skill ครับจากหน้ากากหวานมาหนึ่งทีครับตบหน้าหนึ่งทีตบหน้าอีกหนึ่งครั้งโหตัดเลือดอย่างเยอะเลยครับแล้วก็ตามด้วยเจนอสครับ ultimate skill เลือด ulti ยิงเข้าไปหนึ่งทีป้ามห้าสิบห้าล้านโอ้โหยุงแดงตายเฮียโร่ตายตามด้วยทัตสึมากิครับ ultimate skill สวนกลับขึ้นไปหนึ่งทีหกล้านเก้าโอ้โหเจนอสลงไปนอนแล้วครับของวิกายหงิดและคราวนี้หน้ากากหวานครับก็ ultimate skill กลับมาหนึ่งที ปาดเลือดปาดเลือดโอ้โหปาดตัวเดิมซ้ำๆครับไม่ได้กระจายไปตัวอื่นหมาเฝ้าบ้านแมน ultimate skill ใส่แถวหน้าไปหนึ่งครั้งสิบสี่ล้านตามด้วยหมาเฝ้าบ้านแมนของอีกฝ่ายครับ ultimate skill สวนกลับขึ้นมาอีกหนึ่งทีปังสี่ล้านหนึ่งคราวนี้จิ้มมาอีกหนึ่งครั้งคราวนี้เจนอนครับไม่ได้มี buff เพราะว่าตายไปก่อนนะคราวนี้นะครับพี่กายหงิดลำบากมากแล้วครับคราวนี้ ultimate skill สวนกลับขึ้นไปของพี่กายหงิดยิงเข้าไปหนึ่งทีปั๊มโอ้โหห้าสิบสามล้านอีกฝ่ายไม่ตายสักตัวพี่กายหงิดเริ่มยากแล้วครับคราวนี้คราวนี้ครับเราจะ ultimate skill สวนกลับขึ้นไปจากฝ่ายสีแดงนะฮะสวนกลับขึ้นไป หน้ากากหวานล้มลำทำเป็นตัดเลือดไปหนึ่งครั้งตัดเลือดไปหนึ่งครั้งแล้วก็ตามด้วยเจนอสครับ ultimate skill จากฝ่ายนั้นยิงเข้ามาหนึ่งที ยี่สิบเก้าล้านโอ้โหหน้ากากหวานยังอืดอยู่ครับแล้วก็ตามด้วยทัตสึมากิครับวูยุไคคีเตสวนกลับมาหนึ่งทีสามสิบสามล้านโอ้ยพี่กายลำบากมากแล้วครับคราวนี้เหลือฟีนิกแมนครับพี่กายสวนกลับไปคืนไปหนึ่งทีใส่แถวหลังหนึ่งทีโอ้โหสิบสี่ล้าน เรียบร้อยพี่กายหงิดแพ้ ไม่น่าเชื่อครับผมโอ้โหความเร็วมันต่างชั้นกันเกินไปนะครับแล้วก็รวมไปถึง เจ้าตัวหน้ากากหวานนะครับตัดเลือดสองครั้งโอ้โหแบบแรงจัดๆแบบโอ้โห my god เลือดครึ่งหนึ่งเลยนะครับโอเคครับคราวนี้เราก็ได้รู้ชนะนะฮะคราวนี้ใครจะได้เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายนั่นเอง
A few moments later.
คราวนี้ละครับเราก็จะได้รู้นะครับว่าใครจะเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศนะครับตอนนี้คุณลุงนะฮะก็ได้มาพบกับคนเมื่อกี้นะครับก็คือคนจีนเซิร์ฟเก้านั่นเองคุณลุงนะครับจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะฮะเรามาดูกันนะครับและก็ต่อไปนะครับเราก็จะได้รู้นะฮะว่าใครจะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศนั่นเองโอเคครับคราวนี้นะฮะเป็นของคุณคนจีนสู้กับคุณ คุ เอ่อคูคูชิโบนะครับผมเชียร์ไปเลยครับฝั่งขวามือน่าจะชนะแน่นอนครับเป็นแบบ top เซิร์ฟจริงๆจังๆนะเออโอ้โห สามารถลุ้นได้เท่าไหร่เนี่ย สองพัน อ่าเรากดยืนยันไปเลยครับผมคิดว่าน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะมากมากเลยนะโอเคคราวนี้นะครับเราก็เหลืออีกเวลาประมาณหนึ่งนาทีนะครับก่อนที่เราจะได้รู้นะครับว่าใครจะเข้ารอบเป็นสองทีมสุดท้ายนะฮะในการรอบรองชนะเลิศและก็รอบชิงนั่นเองครับผม จะเริ่มในอีก สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ครับ เราเข้าไปชมกันพร้อมๆกันฮะคราวนี้นะครับฝั่งสีฟ้าครับได้เริ่มก่อน ก็คือคุณคนจีนครับโอ้โหโคตรเร็วไม่รู้จะเร็วขนาดไหนขนาดนี้คราวนี้นะครับหน้ากากหวานครับก็ได้เปิดก่อนครับร้องรำทำเพลงบทเพลงบันดาลใจไปหนึ่งทีปาดเข้าไปใส่คุณลุงหนึ่งครั้งโอ้โหก็ถือว่าค่อนข้างดีเจนอสนะครับยิงสวนกลับขึ้นไประเบิดปึ้งจากคนสวนเข้าไปหนึ่งทีสี่สิบเก้าล้านยุงแดงตายครับคราวนี้สวยแล้วคุณลุงคราวนี้ทัตสึมากิครับ ultimate skill ก็กลับคืนไปอีกหนึ่งทีปังสิบสามล้านโอ้โหตายกันเป็นอย่างรัวๆ คุณลุงไม่ได้ทำอะไรคราวนี้หมาเฝ้าบ้านแมงก็สวนกลับคืนมาครับสิบล้านตามด้วยหมาเฝ้าบ้านแมงของคุณคนจีนครับ ultimate สวนกลับไปใส่หมาเฝ้าบ้านแมงของคุณลุงเข้าไปละสามล้านตามด้วยกิโลกิโลครับจิ้มไปหนึ่งทีแล้วก็ ป๊าบตามระเบิดไปหนึ่งครั้งระเบิดฟอสไปหนึ่งทีเตะเตะไปจากโจเซ่ตามด้วยเจนอของคุณลุงครับลาเชนโซตะโคยิงกลับไปหนึ่งทีต้องแรงจัดจัดป๊าบเข้าไปสี่สิบเก้าล้านทัตสึมากิติดไม้ยอดทอคราวนี้เด้งฟอนระเบิดกันกระจุยกระจายครับแล้วก็ตามด้วยหน้ากากหวานครับ ultimate skill วับ ปาดเข้าไปอือหือติดไม่ยอดทอไม่ได้ฮะติดไม่ดับแล้วก็ตายไปโอ้โหคุณลุงแพ้ไปอย่างน่าเสียดายมากครับคนนี้คนจีนครับมามืดแบบจัดๆโอ้โหมามืดแบบจัด
A few moments later.
ๆและผมรู้สึกว่ามันเร็วเกินคาดครับผมคราวนี้นะฮะอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเก้านะฮะและก็อันดับหนึ่งของเซิร์ฟหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะฮะคุณคุระนะครับ ใช่ปะวะ <laughs> คุณคุระนะฮะก็ได้มาเจอกันนะครับผมบอกได้เลยว่ายากมากที่จะตัดสินครับถ้าเกิดใครได้เปิดเร็วกว่าคนนั้นมีสิทธิ์ชนะแน่นอนครับแต่ผมคิดว่าคุณคุระน่าจะมีสิทธิ์ชนะมากกว่าโอ้โหตอนนี้ก็กำลังโหลดกำลังโหลดไปกำลังโหลดไปวิดพื้นไปฮะอือหือคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับรางวัลสักนิดนึงนะฮะคุณคุระก็ได้แชมป์ไปนะคราวนี้นะครับก็ยังมีเวลาเตรียมตัวนะครับอีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับก่อนที่เราจะได้รู้นะว่าใครได้เป็น รอบชิงชนะเลิศนั่นเองครับ สำหรับการทายผลนะครับคุณจินกิกับคุณโจนะครับผมคิดว่าคุณจินกิน่าจะชนะนะเออ กดไปฮะลุ้นไปครับสุดเท่าไหร่ผมก็สุดเท่านั้นสุดเท่าไหร่ผมก็สุดเท่านั้น สองพัน ก็กด สองพัน ไป สองพัน ก็กด สองพัน ไปคราวนี้นะฮะเราก็เหลือเวลาอีกประมาณสี่สิบแปดวินะครับก่อนที่จะเริ่มกันนะคราวนี้เราไปดูรายละเอียดของตัวละครนะครับนี่รายละเอียดก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับใช้โจเซ่นะครับเพื่อระเบิดฟองของทัตสึมากินะครับในส่วนของคุณคุระนะฮะก็เป็น ตัวละครอย่าง อย่าง เอ้ยจะวิดพื้นนานไปไหนวะเพื่อน <laughs> อ้าวเขาไม่ได้เปิดตัวละครเหรอวะหรือว่ามันติดบั๊กอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะ น่าจะติดบั๊กหรือเปล่า เออ เหลือประมาณสิบเก้าวินะฮะอือหือกำลังเข้าสู่โลกสวยจัดเอ้ย และในรอบรองชนะเลิศนะครับ จะเริ่มในอีก สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ เรามาดูฝั่งซ้ายมือนะฮะโอ้ย สี่สิบหก ล้านกับ สี่สิบ ล้าน ฝ่ายแดงได้เปิดก่อนครับของคุณคนจีนซ้ายมือ คราวนี้นะครับ ฝั่งขวามือเริ่มอาการหนักแล้ว คราวนี้นะครับ มาเปิดมาครับหนึ่งที เฮ้ย ฝั่งสีแดงเร็วกว่า ผมดูผิดนะ ปาดเข้ามาหนึ่งที ปาดเข้ามาหนึ่งครั้ง แล้วก็ปาดหนึ่งครั้ง โอ้โห ปาดไปสามครั้งตามด้วยเจนอสของคุณคูรานะครับ ultimate skill สวนกลับคืนไปหนึ่งทียิงเข้าไปปามห้าสิบแปดล้าน แต่ไม่มีตัวตาย ก็ยังดีนะครับ ก็มีโอกาสสวนกลับคืนได้ คราวนี้ยุงแดงของอีกฝ่ายนะครับ ของคุณคูรา ultimate skill สวนเข้าไปหนึ่งทียิงปามทัศมากิเข้าไปยี่สิบแปดล้าน โอ้โห แรงจัด คราวนี้นะครับหน้ากากหวานครับ ultimate skill สวนกลับคืนมาครับ แล้วก็ตามด้วยเจนอสครับและเชนโชโรโคยิงเข้าไปหนึ่งทีปั๊มเข้าไปสามสิบเก้าล้าน แต่ฝั่งนู้นไม่มีตัวตายสักตัว โอ้โห ตายไปหนึ่งตัวครับ คือนกฟินิกแมนมาเพราะแบทแมนสวนกลับคืนมาสิบหกล้าน ตามด้วยยุงแดงครับไล่โจมตีใส่หนึ่งทีห้าล้าน โอ้โหไล่โจมตีแม่งแรงจัดตามด้วยทัดเกโลเกโลครับของคุณคุล่าครับ ultimate skill เข้ามาหนึ่งล้านเจ็ดแสนยุงแดงไล่โจมตีเข้าไปห้าล้านเจ็ดโอ้โหแรงจัดคราวนี้หมาเฝ้าบ้านแม่ของคุณฝั่งคนจีนครับไฟเล่า ultimate สักใบห้าเก้าล้านหนึ่งครับตามด้วยนกฟีนิกซ์แมนครับ ultimate อืมไม่ครับ อันทีเอโจมตีธรรมดากลับคืนมายุงแดงไล่โจมตีติดไม่ย่อท้อครับคราวนี้ครับหน้ากากหวานของคุณคุราเซิร์ฟหนึ่งสองสามครับได้เปิดมาร้องรำทำเพลงบทเพลงบันดาลใจครับตัดหน้ามาหนึ่งที่และก็ตามด้วยหน้ากากหวานฝั่งซ้ายมือครับคุณจีนสวนกลับขึ้นไปสวนกลับขึ้นไปแล้วก็ตามด้วยเจนอสของคุณละ ultimate skill ยิงเข้าไปหนึ่งที่โอ้โหหน้ากากหวานยังยิงอยู่ได้แล้วก็ตามด้วยไล่โจมตีหนึ่งครั้งสามล้านยังติดไม่ย่อท้ออยู่ยุงแดงครับปาดเข้าไปหนึ่งทียิงไปหนึ่งครั้งสิบเอ็ดล้านโอ้โห number one จริงๆครับโอ้โห เราคงได้รู้แล้วนะครับว่าใครจะได้เป็นอันดับหนึ่งในไม่ช้านี้นั่นเองฝั่งซ้ายมือนะฮะก็จะกลายเป็นของคุณคุรานะครับเดี๋ยวคราวนี้เราก็ต้องไปรอดูนะครับฝั่งขวามือใครจะได้เป็นแชมป์นั่นเองระหว่างคุณจินกินะครับกับคุณโจสาม โจ ยี่สิบสาม เอ นั่นเองครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาเชียร์ฝั่งคุณคุระนะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนผมคิดว่านะไม่น่าพลาดอะไรนะโอ้โหแบบผมคิดว่าน่าจะจัดจ้านในย่านนี้แน่นอนฮะไปกดไปผมคิดว่าน่าจะชนะอย่างง่ายนะเจอเจนอสยิงทีไปคุณชินกิผมคิดว่าน่าจะไม่รอดเนาะ น่าเสียดายนะครับคุณกายหงิดได้พ่ายแพ้ไปแล้วก็คุณลุงพ่ายแพ้ไปรวมไปถึงคุณคนจีนคนนี้นะฮะค่าพลังสี่สิบล้านก็พ่ายแพ้ไปให้กับคุณคุระนะครับเป็นตัวบัคเซิร์ฟจริงๆของกิล วี ไอ พี นะ สมแล้วครับที่เป็นอันดับหนึ่งเซิร์ฟนะโอ้โห สุดยอดคราวนี้นะฮะเราก็เหลืออีกประมาณสี่สิบวินะครับก่อนที่จะรู้นะนะฮะว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะและผมคิดว่าแน่นอนครับคงไม่พลาดแน่นอนครับก็คือคุณคุระนั่นเอง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ <laughs> นอกจากคุณจินกิจะโคตรอภิมหาเร็วนั่นเองครับผม
A few moments later.
ก็จะเริ่มในอีกหนึ่งวิสุดท้ายเข้าไปครับรับชมระหว่างฝั่งซ้ายนะครับคุณคุระโอ้โหคุณคุระได้เปิดก่อนครับได้เปิดก่อนอย่างนี้ก็มีสิทธิ์แน่นอนฮะที่จะชนะแต่ว่าฝั่งขวานะครับก็เร็วเหมือนกันคราวนี้นะครับเจนอ่าหน้ากากหวานครับฝั่งซ้ายมือได้เปิดของคุณระเปิดเข้าไปหนึ่งที่ตัดเลือดตัดเลือดไปสองครั้งตามด้วยเจนอสครับ ultimate skill ยิงเข้าไปหนึ่งทีปั๊มโอ้โหสี่สิบสี่ล้านแต่ไม่มีตัวไหนตายเลยครับถือว่าอึดมากแล้วก็ตามด้วยไล่โจมตีจากยุงแดงติดไม่ย่อท้อครับแล้วก็ยุงแดงครับ ultimate skill ปาดใส่หน้ากากหวานของอีกฝ่ายยิงเข้าไปสิบเก้าล้านหน้ากากหวานอีกฝ่ายตายตามด้วยเจนอสครับแล้วเฉินตัวตะโคยสวนกลับขึ้นมาของคุณจินกียิงเข้าไปหนึ่งทีสามสิบกว่าล้านแต่ว่าฝั่งนู้นไม่มีใครตายเหมือนกันยุงแดงไล่โจมตีใส่หน้ากากหวานของอีกฝ่ายโอ้ยไม่ไล่ตียุงแดงครับติดไม่ย่อท้อยุงแดงครับ ultimate skill ใส่ข้างหน้ากากหวานไปหนึ่งทีห้าล้านเจ็ดแสนโหหน้ากากหวานถึงมากครับตามด้วยหมาเฝ้าบ้านแมนครับตบเข้าไปแถวหน้าหนึ่งทีสิบหกล้านสองตัวสอง target ไล่โจมตีจากยุงแดงติดไม่ย่อท้อไปหนึ่งทีจากหมาเฝ้าบ้านแมนหมาเฝ้าบ้านแมนของจุนจินกี่ครับ ultimate skill สวนใส่แถวหน้าไปหนึ่งครั้งเก้าล้านหนึ่งถือว่าเบามากยุงแดงไล่โจมตีไปหนึ่งครั้งสามล้านสองแสนเกียโรเกโรครับจิ้มธรรมดาเข้าไปหนึ่งทียุงแดงครับไล่โจมตีไปหนึ่งครั้งโอ้โหตายเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหแล้วก็ตามด้วยลูนครับจิ้มธรรมดาเข้าไปยุงแดงไล่โจมตีเข้าไปห้าล้านหนึ่งแสนฟีนิกแมนครับของอีกฝ่ายโจมตียิงเข้ามาจากคุณจินกิและก็ไล่โจมตีไปหนึ่งครั้งสามล้านสี่แสนคราวนี้นะครับก็เริ่ม turn ใหม่นะฮะ ultimate skill ของหน้ากากหวานเข้าไปหนึ่งทีตัดเลือดตัดเลือดอือหือตามด้วยเจนอนนะฮะ ของคุณคูระ ultimate skill สวนกลับคืนไปบัมโอ้โหยี่สิบห้าล้านสอง target ยุงแดงได้โจมตียังติดไม่ย่อท้ออยู่คราวนี้ครับยุงแดงของคุณคิระปิดฉากครับ ultimate skill สวนกลับไปหนึ่งทีสิบสี่ล้านโอ้โห perfect win คือแบบตั้งแต่รอบแรกยันรอบนี้นะผมคิดว่าน่าจะไม่มีตัวไหนตายเลยนะครับของ คุณคูรานั่นเองโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าใครเป็นอันดับหนึ่งของการแข่งขันไร้ที่สิ้นสุดนั่นเองครับ นั่นก็คือคุณคุระนั่นเองครับผมจากเซิร์ฟหนึ่ง สอง สามนั่นเองครับในกิลด์ วี ไอ พี นั่นเองโอ้โหเร็วจัดๆผมไม่รู้เลยนะครับว่าหน้ากากหวานของเขาเร็วเท่าไหร่ผมคิดว่าน่าจะแบบพันสองได้อะอะผมผมคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่านี้เพราะว่ามันเร็วแบบเร็วจัดๆจริงๆนะครับผม <laughs> คราวนี้นะครับผมคิดว่าคุณบาสนะครับถ้าเกิดได้เจอกับคนนี้ผมคิดว่าน่าจะมีปาดเหงื่อเหมือนกันนะครับผมในรอบหน้านะคะถ้าเกิดได้เจอกันนะครับขอให้คุณบาสเจอกับ คุณคุระนะครับเพื่อจะได้รู้นะครับว่าใครจะได้เป็นอันดับหนึ่งของจริงนั่นเองครับผมเออคราวนี้นะครับเราก็เป็นแค่การดวลในรอบแรกหรือว่าสัปดาห์แรกเท่านั้นเองครับในสัปดาห์หน้านะครับก็ยังมีการแข่งขันแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับผมสำหรับใครที่ได้ ลงแท่งไฟโหวตไว้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ได้รับรางวัลอย่างเต็มที่นะครับมีของรางวัลมากมายนะครับให้เลือกนะเออผมก็ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับของรางวัลเนาะ นี่ผมคิดว่าน่าจะอืมเอาพวกจำกัดแผ่นอันนี้นะครับสองอันนะอ่าคราวนี้นะครับเราก็ไปรับรางวัลนะครับจากคุณคุระนั่นเองคราวนี้นะครับคุณคุระก็ได้อันดับหนึ่งมาเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอดสุดจริงโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับอีโกคาสกิคนเดิมคนนี้นะครับได้มาพากย์นะครับในเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะครับอีโกคาสกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ